ว่านพระตะบะเป็นว่านศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์มีเดชเป็นว่านทนสิทธิ์มีฤทธิ์ในตัว ตามโบราณเชื่อว่าเป็นว่านที่ใช้ป้องกันภูตผีวิญญาณผีร้ายทั้งปวง กันคุณไสยมนต์ดำลมเพลมพัด อาการเด็กนอนผวา ใช้ปลูกไว้หน้าบ้านกันสิ่งไม่ดี เด็กน้อย นอนปวดท้องหรือมีอาการหวาดผวา สามารถนำ ไปบด ประคบไว้ที่กระหม่อมหรือเป่าขับไล่สิ่งชั่วร้าย นอกจากนั้นยังเป็น ยาระบายช่วยเด็กน้อยแก้ปวดท้อง นอนร้องไห้โดยการนำไปทุบไปตำนำมาประคบที่ท้อง และเป่ากระหม่อมหรือเป่าท้อง ว่านพระตะบะเป็นสุดยอดของว่านอีกชนิดหนึ่ง ที่ควรปลูกและควร มีไว้ติดบ้านนะครับ ท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่ตามนะครับ ช่องคนลุยป่า วันนี้ผมจะมาพามาดูนะครับ สุดยอดของว่านอีกชนิดหนึ่งนะครับนะครับ ที่เป็นว่านทนสิทธิ์มีเดชนะครับ เป็นว่านศักดิ์สิทธิ์ ด้าน กันคุณไสยมนต์ดำผีร้ายทั้งปวงนะครับ เป็นเป็นว่านที่ควรปลูกไว้ติดบ้านนะครับ กันสิ่งมองไม่เห็นแล้วก็ ช่วยการอาการเด็กนอนหวาดผวานะครับ เอาไปไว้บนหัวนอนไล่ผีกันสิ่งชั่วร้ายนะครับ นำไปตำนะครับ ประคบที่กระหม่อมเด็กน้อยนะครับ หรือที่ท้องนะครับ ที่ท้องแก้อาการนอนร้องไห้ปวดท้องนะครับ หรือเคี้ยวแล้วก็เป่านะครับนะครับ ใช้เดียวกันกับว่านพระชนะนะครับ ตัวนี้เป็นแต่ตัวนี้เป็นว่านพระตะบะ ผมจะพาไปดูจุดสังเกตนะครับ ว่านตัวนี้ต้นน่ะจะคล้ายนะครับอ่าว่านชักมดลูก แต่มันมีความต่างอยู่ครับ ความต่างยังไงครับ เดี๋ยวพาไปดูลักษณะและความต่างกันเลยครับ ไปดูครับ ครับ นี่คือว่านพระตะบะนะครับ ว่านที่ ควรมีติดบ้านมากๆนะครับ นะครับ หัวว่านจะเป็นลักษณะ เนื้อข้างในนะครับ จะเป็น โทนขาวนะครับ โทนขาวอมเหลืองนะครับนะครับ เดี๋ยวผมจับให้ดู นี่ครับ ขาวอมเหลืองนะครับ ลักษณะหัวว่านจะทิ่มลงอย่างนี้นะครับ ว่านพระตะบะนะครับ จุดสังเกตของหัวนะครับ จะมีหัวที่งอลงนะครับ งอลงลำต้นนะครับ จะเหมือน ว่านชักมดลูกครับ ลักษณะใบเหมือนทุกอย่าง แต่ใบมีความต่างตรงไหนทราบไหมครับ หลังใบของพระตะบะนะครับ นี่จะมี ขนกำมะหยี่บางๆมากบางแบบนิ่มนิ่มคล้ายๆ ใบของว่านสาวหลงประมาณนั้นนะครับนี่ครับ นิ่มๆนะครับ จับไปจะนิ่มมือ ต่างจากว่านชักมดลูกที่มีความหนึบนะครับนะครับ ไม่มีขนนิ่มๆอย่างนี้นะครับ นี่คือจุดสังเกตนะครับ ครับ จุดสังเกตของเขาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นี่คือว่านของพระตะบะ นะครับ รสชาติผมจะมาเทียบให้ดูเลยครับ ครับ นี่คือว่านชักมดลูกนะครับ ว่านชักมดลูกจะมีความเผ็ดร้อนนะครับ เวลาเราเคี้ยวไปนะครับ นะครับ ส่วนว่านพระตะบะรสชาติจะ ฝาดฝาดธรรมดานะครับ ฝาดฝาดน้อยกว่านะครับ ชักมดลูกจะจะฝาดเผ็ดร้อนเผ็ดร้อนมากกว่านะครับ ตัวนี้เน้นไปทางเย็นนะครับครับ ใช้บดหรือใช้เคี้ยวนะครับ ประคบที่กระหม่อมเด็กน้อยนะครับหรือที่ท้องแล้วก็เคี้ยวเป่า ไล่สิ่งไม่ดีนะครับที่มารบกวนเด็กเวลานอนนะครับหรือมีอาการปวดท้องนะครับ นะครับนี่นี่คือว่านพระตะบะครับ ลักษณะหัวตัวนี้หัวลอยขึ้นมาข้างบนเลยครับ เด่นๆของเขาคือนะครับจุดสังเกต หัวว่านจะงอลงทิ่มลงนะครับแล้วก็ใบจะนิ่ม ด้านหลังใบจะนิ่มนะครับจะนิ่ม ครับเป็นกำมะหยี่บางๆนี่ลักษณะของเขา ครับลำต้นก็จะโต จะเท่ากับว่านชักมดลูกนะครับและแต่ความสมบูรณ์ของดินนะครับ นี่คือว่านพระตะบะนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการขยายพันธุ์นะครับนำไปขยายพันธุ์ ท่านใดสนใจนะครับหัวนำไปปลูกนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับ ครับเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ทางเบอร์โทรได้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ที่เพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมข้อมูลใต้กระทู้ใต้เฟซนี่นะครับ ใต้ช่องของเราเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะจำไว้นะครับว่านชักมดลูกถ้าจับไปตรงนี้จะหนึบๆนะครับไม่มีขนสากนิ่มๆเดี๋ยวผมพาไปดูตัวอย่างว่านชักมดลูกระหว่างหัวกับใบนะครับความต่างกันเลย นี่คือว่านพระตะบะครับให้ดูหัวชัดๆอีกทีครับ นี่ครับว่านพระตะบะ นี่คือว่านชักมดลูกนะครับผมมาเปรียบเทียบให้ดูชัดๆกันเลยนะครับลักษณะหลังใบนะครับของว่านชักมดลูกนะครับ ตัวนี้ใบอ่อนนะครับนี่ใบอ่อน นี่ใบแก่หน่อยก็จับไปจะหนึบๆนะครับไม่นิ่มนะครับไม่นิ่ม ไม่นิ่มมือเหมือนว่านพระตะบะนะครับหลังใบจะต่างกันนะครับจุดสังเกตอีกจุดหนึ่ง ครับว่านพระตะบะจะนิ่มกว่ามีขนกำมะหยี่นิ่มกว่าครับตัวนี้ไม่ไม่มีนะครับ ครับจะหนึบๆนะครับ ลักษณะหัวนะครับ ก็จะขึ้นต่างกันนะครับนี่คือหัวว่านชักมดลูกนะครับ ครับซึ่งต่างจากหัวว่านพระตะบะจะทิ่มลงนะครับมีเดือยทิ่มลงนะครับ แล้วก็มีหงอนโผล่ขึ้นมานะครับ นี่คือจุดสังเกตนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปพาไปชม เดี๋ยวผมจะขุดให้ดูหัวอีกทีชัดๆนะครับว่านพระตะบะไปกันเลยครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะนำหัวไปขยายนะครับ นำไปปลูก อย่างนี้ก็เพาะขึ้นนะครับนะครับ นี่ครับ นี่คือว่านพระตะบะนะครับ ผมเอาต่อแต่เฉพาะหัวที่ลอยขึ้นนะครับไปเพาะนะครับ นี่ครับว่านพระตะบะ อย่าไปจำสับสนนะครับ กับว่านชักมดลูกนะครับ ครับคือหัวว่านพระตะบะครับ ครับ สังเกตดูเวลาเรากินนะครับเคี้ยวดูนะครับเตะๆดูนะครับ รสชาตินะครับ จะ ฝาดฝาดนะครับ จะไม่เผ็ดร้อนนะครับ จะไม่เผ็ดร้อนเหมือนว่านชักมดลูกที่เป็น ยายาร้อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นว่านประเภทเย็นนะครับสำหรับว่านพระตะบะนะครับ ว่านประเภทเย็นเดียวกันกับว่านพระชนะนะครับ นี่ครับหัวนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปปลูกนะครับ จะขยายนะครับ จะขยายออกนะครับ เดี๋ยวจะนำไปปลูก นี่คือว่านพระตะบะนะครับ จุดสังเกตก็บอกไปแล้วนะครับ จดจำกันให้ดีๆนะครับ เป็นว่านอีกชนิดหนึ่งที่ควรมีไว้ติดบ้านนะครับ ติดเรือนนะครับ ครับ เวลาโดยเฉพาะท่านที่มีลูกน้อยนะครับ เด็กน้อยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีเด็กน้อยก็ได้นะครับ กันคุณไสยมนต์ดำนะครับ พวกผีวิญญาณสัตว์ร้ายนะครับ ผีร้ายทั้งปวงนะครับสำหรับว่านชนิดนี้นะครับ ตามความเชื่อนะครับ ครับ นี่คือหัวว่านพระตะบะนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องคนลุยป่าครับ เดี๋ยวผมจะหาว่านอีกชนิดหนึ่งสาระดีๆอีกชนิดหนึ่งที่ ไปดูไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ถ่ายครับตอนนี้ ขอกราบสวัสดีครับ ขอบคุณครับ